ฟาดเข้า
ฮะ
ไม่ทางเข้าทิ้งขยะ
พี่ว่ามันมีตัวไง
ไม่มีฟองทางเข้า
ไง
บอกแล้ว
อยู่ด้วย อยู่ด้วย เอ้า ทำไงทำงานละแอก ทีนา โล่งๆเลยสักสองสามทีดิ เดี๋ยวถือกล้องให้ นั่นไง นั่นไง นั่นไงแอกหนาโล่งๆเห็นไหม หนาโล่งๆเห็นไหม
ไม่มีลุงเอาให้
ไม่ต้องแล้ว ไม่ใช่ปล่อยอ้าวกัดแอก มุดเข้าป่าเลย โอ้โห มันไม่ใช่แล้วแอกพี่ว่ามันเป็นที่คนแล้วอะ <laughs>
ฟาดเข้า
ฮะ
ไม่ทางเข้าทิ้งขยะ
พี่ว่ามันมีตัวไง
ไม่มีฟอง
ไง
บอกแล้ว
อยู่ด้วย อยู่ด้วย หมายเดียวเลย แต่เอามาไม่ได้แอคติดไอเวน ดินเถอะ เอาแล้ว
ลงให้น่ะ
เขาขังเก่งไง
ได้ บาย
เดินดีๆนะเว้ยระวังไม่ใช่อะไรพี่กลัวพี่ลื่นแล้วล้มกล้องพังเลย กางเกงมันใหญ่ไปหรือว่าไง
มันเป็นขากระบอกใหญ่พี่ไซส์พิเศษ
ที่เอวแกน่ะ
อ๋อ มันใหญ่
<laughs> พี่ก็ว่าเอวมันใหญ่
มันใหญ่
เดินดีๆนะ
โอ้โหหิวคงจัง
อมแป้มลงไปนี่ฮาเลยนะ
นี่พูดดิ
เอ้า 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 ทำไงทำงานละแอก <laughs> มันอยู่มันตั้งนานมันอยู่ตั้งนานไม่หลุด <laughs> ลุยน้ำเข้ามาเลยลุยน้ำเข้ามาเลย
อะไรเนี่ย โอ้ยมีทางที่ว่าทางที่ไหนวะ
นี่อยู่นั่นแหละ ไปเยอะสิถือไว้ทำไมเออ
มดด้วย
มดอะไร
รถกันไฟ โอ้ยพี่ไม่ทางทางหาย
คำดีๆ
นี่ทางนี่
เออ
เป็นเนี่ยลอง
ดูดีๆเข้าให้เข้ากางเกงกระบอกใหญ่ของแกนะเข้าไปกัดไข่แล้วบรรลัยเลยมึง
ยุ่งยากเลย
ว้าวุ่นเลยมายืนเกาไข่อีก
ผมเคยนะตะขาบเข้าไปอ่ะ
โอ้โหบรรลัยเลย
เอ้ยเจอตังค์แล้ว
เฮ้ยกี่บาท
7 บาท
เก็บไว้กินขนม อย่าไปเชื่อใครว่า ตังซื้อโน่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยเงินมันมีค่ามันมีค่าหมดทุกบาททุกตังค์แหละ เดี๋ยวขออีกไม้ได้ป่ะ
ถือเป็นค่าปลาตัวเมื่อกี้
เออเสียปลาไปได้ตังค์แทนใช่ไหม
ลงมาหลุดเฉยเลย
ที่ว่ามันมีตัวมองดูเห็นมันมีช่องต่อกับนี่ ตีนา โล่งๆเลยสักสองสามทีดิ เดี๋ยวถือกล้องให้
อยากลุยจัง
นั่นไง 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 นั่นไงแอ๊กหนาโล่งๆเห็นไหม หนาโล่งๆเห็นไหม
ให้ผมลงไปเอาให้ไหมพี่
ไม่ต้องแล้ว มัดผ้าปลามาเลยให้ป้ามาเลย
โอ้โหตัวดีด้วย
อือหือ
โอ้โหหัวโตเลย
นี่
อ้วนๆหน่อยเจ้าเลยนะ อ้วนๆมี5-6 ขีด
กัดดังตุ๊บเลยอ่ะ นี่ครับวิสเปอร์ สีดำ นะ น้ำไม่ได้ใส่หรอกผมไม่ได้เปลี่ยนเฉยๆปกติแล้วถ้าเกิดเป็นน้ำขุ่นๆอย่างนี้มันจะใช้สีแบบสว่างๆพวกสีส้มสีเหลืองสีแดงสีชมพูอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ผมไปเจอน้ำใสๆมาผมก็ตีน้ำใส ตัวเมื่อกี้นะครับมันไป ติด โคนหญ้านะผมก็เลย ปล่อย ไม่ใช่ปล่อยอ้าวกัดแอ๊ก โอ้ยวัดอะไรวะวัดเขาเรียกอะไรวัดเอาหญ้าขึ้นมา
แม่งมุด
โอเคครับเดี๋ยวผมรีบถ่ายรูปรีบเก็บปลาแล้วก็ ถือกล้องให้โปรแอคเขาวัดดีกว่านะรู้สึกจะวัดลอยตัวนี้ โอ้โหก็มันแกเหยียบรังมด นั่นน่ะ มุดเข้าป่าเลย โอ้โห มันไม่ใช่แล้วแฮกพี่ว่ามันเป็นที่คนแล้วอะ
คนเดียวเลย
<laughs>
ตกไปคนเดียวเลย
ไหนเอาเป่ากางเกงมาดิ
ในกระเป๋าสะพายพี่
เป่าพายไม่ถุงอ่ะ
ไม่มี มีแต่กระเป๋าสะพาย
ใส่ไม่ได้หรอกนะเนี่ย
ใส่ได้ ใส่ได้ อ๋อขวดน้ำมันเก่งใช้ดีด้วย
เฮ้ยจะหลุด โอ้โหมดเพี้ยว ลงตีนนะ วิสเปอร์สีดำครับ ถุงใส่ปลาไม่ได้เอามา ทอใส่ถุงเป้นี่เนี่ย อ้าวช้อนเลย เอาถุงอะไรเนี่ยนี่ถุงอะไรเนี่ย
ผมชอบอ้าวผม
โอ้เล็กไป ซักเอาแล้วกันนะ
เอาเลย ได้พี่
อ่ะระวังมือระวังมือ
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน